ติดลูกปีนี้เนี่ย
<chuckles>
เขาบอกว่าเป็นอากาศร้อนท่านท่านผู้ชมครับ ปีนี้เนี่ยอากาศร้อนอุณหภูมิ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า องศา ชาวสวนเป็นเรื่องเศร้า แต่ของคุณสาวเนี่ยสบายสบายชิวๆ
ค่ะ
คือไม่ต้องแต่งลูก
ไม่ต้องแต่งค่ะ ไม่ร่วงค่ะ ถ้าไม่แต่งไม่ร่วง
อ่า
ทำไมทุเรียนปีนี้ไม่แต่งถึงไม่ร่วง ทั้งๆที่ปีที่แล้วเต็มโคนหมดเลย
<laughs> อยากให้ทายว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าอยู่อีสานต้องมีสองปีขึ้น
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีนะครับ
หนึ่งปี
ไม่น่าเชื่อนะครับ
หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนเศษ
คนที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีปานินทอง ใบชะนีกับใบหมอนทองใกล้เคียงกัน <laughs>
<laughs>
การทำใบใหญ่เนี่ย สมัยก่อนใช้ปุ๋ยเคมีใบเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ ไม่ได้แบบนี้ค่ะ ก็ยังว่าใบเล็ก แล้วก็มันเหมือนใบไม่เข้ม
ใบไม่เข้ม
ค่ะ แล้วอันนี้ใบใหญ่ใบเข้ม แล้วต้นไม่โทรม
ใบ
ตัดลูกเสร็จไม่โทรมเลยค่ะ
ต้นหนึ่งมีร้อยลูกขึ้น ไม่มีกิ่งแห้งยอดแห้งเลย เอาเลยง่ายๆเลยตัวเลขกลมๆร้อยลูกต่อต้น
ค่ะ เนี่ยสามต้นเนี้ย ปีนี้ได้ ได้ตันหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยสามต้นเนี้ย
สามต้นนี้หนึ่งตัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สามต้นนี้หนึ่งตัน ถ้าราคากิโลอ่ะร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ก็ประมาณแสนสอง
ใช่ค่ะ
ใช้ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ตราปรินทองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนนี้คิดว่าปุ๋ยอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละครับโอ้ยเมื่อก่อนนี่ตอนผมใช้ปุ๋ยพวกเคมีนะครับดินมันไม่ค่อยดีเลยครับต้นมันค่อนข้างจะโทรมครับหลังจากที่มาใช้ของปนินทองแล้วดินมันฟูดินมันสวยไส้เดือนนี่เยอะมากครับในสวนทำให้ทุเรียนแตกใบสวยแล้วใบมันนี่เข้มเงาดำตลอดนะครับแต่ยอดดีมากครับทำให้ต้นโตไวครับ
พิสูจน์เองต้นไม้เป็นผู้ตัดสินเด้อสิบอกให้ <laughs> ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพ่อใหญ่สว่างพาท่านผู้ชมมาดูสวนนี้เนี่ยก็คือคนทำทุเรียนปีนี้มีปัญหาว่าอากาศร้อนอุณหภูมิสูงแล้วมีปัญหาร่วงทิ้งเยอะแต่สวนของคุณสาวที่ผมมานี้นะครับเจ้าของสวนบอกถ้าไม่แต่งลูกทิ้งมันดกเกินไปต้องแต่งทิ้งคือสวนอื่นต้องอิจฉา
ใช่
ค่ะ <chuckles>
แต่สวนนี้นะครับมันไม่ร่วงมันต้องแต่งทิ้งถ้าอย่างนั้นทรงมันจะไม่สวยมีเทคนิคยังไงผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูสวนนี้ตามผมมานะครับสวัสดีครับคุณสาวครับอยากให้รายงานตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวลีจงใจจิตค่ะ อยู่ที่ตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
สวนนี้สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ดูว่าทุเรียนต้นนี้อยากให้ทายว่าอายุเท่าไหร่ถ้าอยู่อีสานต้องมีสองปีขึ้น
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ
หนึ่งปี หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนเศษ
เป็นไปได้ถ้าอยู่ทางนี่นะอยู่ทางจันทบุรีระยองตราดเนี่ยฝนดีโตเร็วรุ่นนี้นี่กี่ปีแล้วครับนี่มาดูรุ่นนี้หน่อย
อันนี้สองปีครึ่งค่ะ
สองปีครึ่งโอ้ดูใบเลยนะ
<chuckles> เนี่ยค่ะสองปีครึ่ง
ใบเบลเลอร์บล่าเลยอ่ะคนที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีปานินทองใบชะนีกับใบหมอนทองใกล้เคียงกัน <laughs>
<laughs>
ที่ท่านผู้ชมที่ผมอยากให้เห็นเนี่ยนะครับ นี่ว่าทุเรียนเนี่ยติดลูกเห็นไหมครับระยงระยางเนี่ย ต้นหนึ่งมีร้อยลูกขึ้น ไม่มีกิ่งแห้งยอดแห้งเลย เหมือนทุเรียนไม่ได้ติดลูก เหมือนไม่โทรมเหมือนอะไรผมมาดูแล้วผมเนี่ยมาดูเลยใบมันนะเหมือนทุเรียนที่จะเอาเอาดอกได้แล้วเนี่ยเพิ่งเก็บผลผลิตแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมถามหน่อย นี่ที่ผมอยากรู้ว่าการทำใบใหญ่เนี่ย
รุ่นสุดท้าย
สมัยก่อนใช้ปุ๋ยเคมีใบเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ ไม่ได้แบบเนี้ยค่ะ ก็ยังว่าใบเล็ก แล้วก็มันเหมือนใบไม่เข้ม
ใบไม่เข้ม
ค่ะ แล้วอันนี้ใบใหญ่ใบเข้ม แล้วต้นไม่โทรม
ใบ
ตัดลูกเสร็จไม่โทรมเลยค่ะ
อ
อันืนี้ใช้
ม
สิบห้าห้า ไปค่ะ
ต้นประมาณนี้กี่กิโลครับเนี่ย
อันนี้กิโลครึ่งค่ะ ต้นละกิโล
ถ้าสองต้นนี้ก็ประมาณสามกิโล
ใช่ค่ะ
เอาเลยง่ายๆเลยตัวเลขกลมๆร้อยลูกต่อต้น
ค่ะ เนี่ยสามต้นเนี้ย ปีนี้ได้ ได้ตันหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยสามต้นเนี้ย
สามต้นนี้หนึ่งตัน
ค่ะ <chuckles> สามต้นตัน <chuckles>
<laughs> สามต้นนี้หนึ่งตันถ้าราคากิโลอ่าร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็ประมาณแสนสอง
ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้นี่ถ้ามาแบบนี้นะใบแบบนี้นะมันสบายใจ
ค่ะ
นี่เข้าสวนนี่ไม่เบื่อหรอกนี่เนี่ยมาดูเลย
อันนี้ อันนี้จะเป็นชุดสองปีครึ่งทั้งหมดเลยค่ะ
อยากให้มาดูใบมันหน่อยนะเนี่ยดูใบนะอู้น่าทึ่งมากนะนัว เนี่ยดูใบ
เนี่ยค่ะใช้ ใช้อะมิโนกับ
เนี่ย
แมกนีเซียมติดต่อกันประมาณ สิบเอ็ด เดือนแล้วค่ะ
ฉีดทุกกี่วันนะฮะเนี่ย
แต่ว่า สิบห้า วันค่ะประมาณสิบห้าวันสิบห้า
สิบห้าวันฉีดเลย
วันรอบ
สิบห้าวันฉีดเลยใบโอ้ใบสวยมากเลย
ค่ะ
ใบนี่เลยคือแหล่งอ่าแหล่งอ่าผลิตอาหารเลี้ยงต้นต้นจะโตไว
ค่ะ
ก็เพราะใบนี่แหละ แต่ใบสวยทุกต้นเลย ที่สำคัญไม่มีไม่มีเชื้อราขึ้นเลยเนาะ ดินแสดงว่าระบบนิเวศของพี่ดีมากเลย
<chuckles> ปีก่อนๆเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องถ่ายใบ เนี่ยค่ะต้นอันเนี้ยจะอายุประมาณเจ็ดปี
เออ นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้นนี้ต้นเดียวอ่ะน่าจะอยู่ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าลูก
หกสิบกว่าลูก
ใช่ค่ะ แล้ว แล้วลูกสวยมาก
แล้วที่สำคัญ ทรงสวย
ใช่ค่ะ ทรงสวย คนตัดยังชมเลยว่าปีนี้ทำไมเจ๊ทำทุเรียนสวยจัง
อ่า <laughs> ติดลูกปีนี้เนี่ย
<laughs> ค่ะ <chuckles>
เขาบอกว่าเป็นอากาศร้อนท่านท่านผู้ชมครับปีนี้เนี่ยอากาศร้อนอุณหภูมิ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า องศาชาวสวนเป็นเรื่องเศร้าแต่ของของของคุณสาวเนี่ย สบายสบายชิวๆ
ค่ะ
คือไม่ต้องแต่งลูก
ไม่ต้องแต่งค่ะแต่ง
เออ
แต่งทิ้งน้อยมาก
เออ
ค่ะ แต่งทิ้งน้อยมาก
และทรงสวยแต่ไม่ไม่ร่วงด้วย
ไม่ร่วงค่ะ ถ้าไม่แต่งไม่ร่วง
อ่า อืม
ค่ะก็ยังคุยกับผู้จัดการตูนว่า อื้อหือ ทำไมทุเรียนปีนี้ไม่แต่งถึงไม่ร่วง ทั้งๆที่ปีที่แล้วเต็มโคนหมดเลย
<laughs> เออ
ค่ะ ต้น ต้นขนาดเนี้ยปีที่แล้วได้ไม่เกิน ยี่สิบฝา
เอ
ค่ะ แต่ปีนี้คือเต็มที่
อ เต็มที่
ได้ทุกต้น ต้นไหนที่มี
โหได้ทุกต้นเลย
ค่ะ ได้ทุกต้นเลยเนี่ยค่ะ ต้น ต้นรุ่นเนี้ย ได้ได้ทั้งสวนเลย
ครับ ทำสวนทุเรียนแบบพี่สาวนี่นะครับทำไม่เครียดแล้วก็ผลผลิตดี และทรงสวยน้ำหนักดีนะครับ ลองดูนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้ถ้าทำสวนทุเรียนอ่าหนึ่งทำใบให้ได้เหมือนเหมือนคุณสาวแนะนำนะครับทำใบให้ได้อ่าใส่ปุ๋ยอ่าทุกสิบห้าวันฉีดฮอร์โมนทุกสิบห้าวันพอช่วงเดือนกันยานี่ก็เริ่มเปลี่ยนปุ๋ยเปิดตาดอก
ค่ะ ใช่ค่ะเจ็ดสิบหก
เสร็จแล้วเนี่ย
แนะนำเลยค่ะ เจ็ดสิบหก ใช้ได้ผล
เจ็ดสิบหกสิบหกดีกว่าท่านผู้ชมดูใบเก่าก็แล้วกันผมอยากให้ดูทำไมผมถึงเน้นว่าใบถ้าใบแบบนี้นะคนทำตาดอกทำตาใบนี่มันจะไม่มีปัญหาเลยกับการหลุดร่วงไม่หลุดร่วงหรอกครับถ้าทำใบถ้าใบมันเล็กนะ
ค่ะ
จะมีปัญหาทันทีเลยเรื่องเรื่องเรื่องตอนออกดอกลูกเท่าไข่ไก่ร่วงเยอะเต็มดินแหละครับ
ค่ะ
ถ้าใบใหญ่ใบหนาใบดำแบบนี้นะการันตีเรื่องทำใบเนี่ย อ่าทำใบมาได้นี่ดอกก็จะไม่ร่วงลูกก็จะไม่ร่วง พอเราเข้าสวนเราก็สบายใจ
<chuckles>
อืม
ค่ะ เนี่ยค่ะใส่
ดูใบเลย
ใส่ สิบห้าห้า ไปครั้งหนึ่ง แล้วก็แมกกับอะมิโน
ฉีดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ปี ปีที่แล้วใบเล็กมาก ใบเล็กกว่านี้อะค่ะเกือบ เกือบทั้งสวน
อ๋อ
พอมาเราเริ่มใช้เนี่ยค่ะ จะเห็นถึงความแตกต่างเลยเนี่ยค่ะ
พอมาใช้ปริญทองใบแบบนี้เลยนะ
<chuckles>
อ่า
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันแตกต่างกันมาก
ใบแบบนี้เลยนะอ่านี่เห็นไหมถ้ามันใบเล็กแบบนี้นะยังไงช่วงออกดอกติดลูกมีปัญหาแน่
ค่ะ
มีปัญหาแน่ลูกทรงไม่สวยถึงรอดก็ไม่สวยส่วนใหญ่มันจะร่วงซะมากกว่านะครับนี่ <laughs> ถ้าทำใบใหญ่ได้
<chuckles> ค่ะ
แต่เคล็ดลับมันมีนะ การที่จะทำใบใหญ่ได้เนี่ย ปุ๋ยต้องเหมือนกันกับพี่ของคุณสาวแนะนำนะครับปุ๋ยต้องอินทรีย์เคมีปลานิลทองนะมาลองดูนะนะครับแล้วก็ฮอร์โมนสาหร่ายทะเลหัวเชื้อปลานิลทองปลานิลแม็กชุดฉีดปลานิลทองนี่แหละฉีดทุกสิบห้าวันการันตีได้ว่าช่วงติดลูกแล้วไม่ไม่เครียดต้องแต่งลูกทิ้งถ้าไม่แต่งมันไม่ร่วงนะครับ <laughs>
<laughs>